ก็ในคลิปที่แล้วนะคะที่ได้บ่นไปเนาะเกี่ยวกับกุญแจโรแมนติกนะ เป็นสิ่งที่หายากมากๆในเกมนี้หายากกว่าเพชรอีกนะ และวันนี้นะคะเป็นการเพิ่มเข้ามาใหม่ในเกมอายาคาชินะคะ เพิ่ม นี่เลยนะคะเลี้ยวกดเข้าไป ที่หน้าแรก นะคะ ที่หน้าเมนูนะไม่ใช่หน้าแรก <laughs> เข้าไปที่ฉายานะคะ และนี่เลยนะคะเป็นการเพิ่มเข้ามาใหม่ในป้ายฉายานะคะใช้กระดานฝึกฝนเนาะ แบบว่า มันจะได้กุญแจโรแมนติกเนาะโดยทำให้ก๊าซ SSR ทุกคนไม่ว่าจะเป็นการ์ดไหนก็ตามการ์ดไหนก็ได้นะคะจะเป็นการ์ดอีเวนต์ไหนก็ได้การ์ดของจากไหนก็ได้แต่เป็นการ์ด SSR เนาะ แล้วทำให้มันเต็มเลเวล100นะคะแล้วก็ ฝึกกระดานฝึกฝนเนี่ยให้เต็ม 100% นะคะแล้วก็จะได้กุญแจโรแมนติกมา1ดอกนะคะ แต่มันก็ถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ยากแหละสำหรับ คนที่แบบว่าขยันเล่นอีเวนต์ขยันเปิดกาชาอะไรนี้นะคะ มันก็ หาได้ง่ายๆสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าคนที่แบบว่าเก็บเป็น คอลเลคชันอย่างละ1ใบ1ใบอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ นี่ก็คือการเพิ่มเข้ามาใหม่ในเกมอายาคาชินะคะที่ทำให้เราหากุญแจโรแมนติกง่ายยิ่งขึ้นนะคะแต่มันก็อาจจะยากสำหรับคน หลายๆกลุ่มที่เขาไม่ค่อยได้เก็บให้มันเต็มร้อยเนาะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับCHON MIN JI ด้วยนะคะยังไงมินจิขอตัวลาไปก่อนนะ